สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระ กับช่อง YouTube HR Channel วันนี้ วันพฤหัสบดีวันที่ เก้า มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องคุยสาระกับช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีการอัปเดต ข่าวสาร มาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเช่นเคยเช่นเดิม วันพรุ่งนี้วันที่ สิบ มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกรมบัญชีกลางก็จะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับประชาชน สาม กลุ่มด้วยกัน หรือเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับวันพรุ่งนี้ เงินกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่หนึ่งได้แก่ เงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ซึ่งที่ผ่านมา ทางมติที่ประชุมครม.อนุมัติ เงินช่วยเหลือ แก่ผู้ที่สูงอายุคนละ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งจริงๆมีการอนุมัติตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ให้จนถึงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นระยะเวลา หก เดือนด้วยกัน ซึ่งวันพรุ่งนี้จะต้องรอดูนะครับว่า กรมบัญชีกลาง จะมีการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ เพิ่มหรือไม่ ตามหลักเกณฑ์เดิมเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุสำหรับผู้ที่สูงอายุที่มีอายุระหว่าง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน หากวันพรุ่งนี้ทางกรมบัญชีกลางมีการเพิ่มเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ ก็จะเพิ่มให้อีก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน หากมีการเพิ่มจากกรมบัญชีกลาง สำหรับผู้ที่สูงอายุที่มีอายุระหว่าง เจ็ดสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุเดิม เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ก็ต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้ จะมีการเพิ่มเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน หากมีการเพิ่มเงินพิเศษ จากกรมบัญชีกลาง ก็จะมีเงินโอนเข้า แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน กลุ่มผู้ที่สูงอายุที่มีอายุระหว่าง แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ เดิม แปดร้อย บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษวันพรุ่งนี้หากกรมบัญชีกลางได้มีการโอนเงิน ก็จะเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วในกรณีที่ ผู้ที่สูงอายุที่มีอายุเกิน เก้าสิบ ปีขึ้นไป เดิมรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แต่หากวันพรุ่งนี้กรมบัญชีกลางมีการโอนเงินพิเศษ เบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งเงินพิเศษนี้ จะต้องรอดูนะครับว่าทางกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินพิเศษภายในวันพรุ่งนี้หรือไม่ หากไม่มีการโอนเงินพิเศษภายในวันพรุ่งนี้ เบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ ก็จะได้รับนะครับเงินเท่าเดิม ต้องรอดูกัน หากทางกรมบัญชีกลางมีการโอนเงินพิเศษวันพรุ่งนี้ ก็จะได้รับเงินเพิ่ม หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทตามช่วงอายุ แล้วก็กลุ่มที่สองสำหรับกลุ่มเปราะบางวันพรุ่งนี้ เบี้ยความเป็นผู้พิการก็จะได้รับเช่นเคยเช่นเดิม แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุเช่นกัน ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เดิมมีการโอนเงินเพียงแค่ แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีทุกๆเดือนนั่นเอง ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้พิการโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาทต่อเดือน และกลุ่มสุดท้ายวันพรุ่งนี้ ที่จะได้รับเงิน ก็ได้แก่กลุ่มเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเช่นเคยเช่นเดิมจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน จนเด็กหรือลูกของท่านมีอายุครบ หก ปีบริบูรณ์หรือครบ หก ขวบ ซึ่งคืนนี้ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไป ท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คบัญชีของท่านได้เลย สาม กลุ่มวันพรุ่งนี้รับเงินจากกรมบัญชีกลาง เงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุตามเกณฑ์ขั้นบันได เงินเบี้ยความเป็นผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด วันพรุ่งนี้เตรียมตัวรับเงินกันได้เลย สำหรับคลิปนี้หวังว่า จะเป็นการอัปเดตให้กับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ